นี่ เวลาเลื่อนหาช่องนะครับ ก็จะต้องมาบิดตัวนี้นะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้มันก็จะมี ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9มีแค่4ช่องนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ เมฆฝนพายุเข้านะครับ ฟ้าครึ้มเลย ออกไปข้างนอกไม่ได้ไปหาถ่ายทำคลิปไม่ได้ก็เลยอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ในบ้าน ไปมาเดินไปเดินมาก็ไปเจอ โทรทัศน์เครื่องนี้นะครับ โทรทัศน์รุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นขาวดำเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูว่า ข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เราจะดูนะครับ แล้วก็ เปิดฝาปิดเปิด ก็จะเห็นจอออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิด นะครับ เวลาเลื่อนหาช่องนะครับ ก็จะต้องมาบิดตัวนี้นะครับเนี่ย เมื่อก่อนนี้มันก็จะมี ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9มีแค่4ช่องนะครับ ช่อง11ยังไม่มีนะครับ รุ่นเนี้ย อันนี้สวิตช์ปิดเปิด อันนี้เร่งเสียงเบาเสียง ตัวนี้ทุ้มแหลม นะครับ สองตัวนี้น่าจะเป็นตัว ปรับแสง ให้เข้มให้ดำมากหน่อย แล้วก็ให้นวลนะครับมันอันนี้มันไม่ใช่โทรทัศน์สีนะครับ มันเป็นขาวดำ ตัวนี้ก็ ไม่รู้ปรับอะไรจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้มันยังดูไม่ได้ เพราะว่า จอดทิ้งเอาไว้นานแล้วไม่รู้ว่ามันเสียอะไรบ้าง ยัง ไม่ได้ยกไปให้ช่างดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกไปให้ช่างดู แล้วก็ ลองเอามาเปิดดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเป็นเด็กนะครับ มานั่งเฝ้าหน้าจอ ดูมดจอมพลังนะครับ มีมดเขียวมดเอ็กนะครับ มดเขียวมดเอ็ก มดจอมพลัง แล้วก็มี อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนนี่ยุคหลังๆนะครับ เราก็จะมี ถ้าหนังเป็นหนัง การ์ตูนก็จะมีการ์ตูนสามเกลอหัวแข็ง ถ้าเป็นหนังไทยตอนกลางคืนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังผีนะครับ ก็มี ปอบผีฟ้ามี ผีกระสือ หลายเรื่องนะครับหนังไทยเรื่องเก่าๆสมัยรุ่นโทรทัศน์ขาวดำ แล้วตอนเป็นเด็กๆเนี่ยที่บ้านก็ไม่มีดูนะครับต้องไป วิ่งไปดูบ้านคนนู้นบ้านคนนี้ที่เขา พอมีฐานะแล้วเขาก็จะซื้อมา หลังๆโทรทัศน์แบบนี้มันก็จะ ทำเป็นโทรทัศน์สีนะครับใครมีเงิน ใครฐานะดีก็จะได้ซื้อโทรทัศน์สีมาดู ใครยังไม่มีเงินก็เป็นขาวดำ แล้วขาวดำที่ บางรุ่นมันก็จะมีขาครับขาสี่ขาตั้งอันนี้รุ่นนี้ไม่มีขารุ่นนี้ ทำเรียบๆมาแบบนี้เลยต้องหาโต๊ะมาตั้งเอา นะครับ เขาก็ปานีตดีนะครับเนี่ย เขา อันนี้ผมเอาน้ำมันหยอดนะครับเยิ้มๆหน่อย มันจะเปิดไม่ออก คนทำเขาก็คิดทำดี เข้าใจทำนะครับ ผมว่าไอ้ที่เขาทำปิดเอาไว้เนี่ย เขาน่าจะกันพวกเด็กๆไปเล่น แล้ว ขว้างอะไรไปโดนแล้วกันจอแตก นะครับก็เลย ทำปิดเอาไว้ นะครับปิดเปิดทั้งสองด้าน ด้านนี้จะปิดยากหน่อย ปิดเปิดเพราะว่ามันไม่ได้เปิดมา หลายสิบปีแล้วนะครับ ด้านนี้เปิดง่าย เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเป็นเด็กนะครับ กับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะออกไปถ่ายนะครับนึกอะไรไม่ออกเดินไปเดินมามาเจอนี่ก็เลย เอามาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะ ประมาณ40 ปีขึ้นไปนะครับอายุ นะครับอายุของการผลิตออกมา โอ้ยขอบหน้าจอแตกนิดๆ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปซ่อมดูนะครับ ถ้ามันใช้ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า มันจะดูยังดูได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เวลาเลื่อนหาช่องนะครับก็จะต้องมาบิดตัวนี้นะครับเนี่ย มาก่อนนี้มันก็จะมี ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9มีแค่4ช่องนะครับ ช่อง11ยังไม่มีนะครับ รุ่นเนี้ย อันนี้เร่งเสียง ตัวนี้ก็ทุ้มอาจจะเป็นทุ้มแหลมนะครับ แล้วก็ก๊อกสี สีเข้ม สีจาง มันจะมีแค่ขาวกับดำนะครับ มันไม่มีโทรทัศน์สี มันไม่ใช่โทรทัศน์สี